สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ กลับมาตามสัญญาครับ กับตัว Pinelli รุ่น R เจ็ดแปดศูนย์ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมเป็นตัวน้องสุด ซึ่งมากับชุดเกียร์ สิบหก speed จาก Claris ราคาสุดประหยัดเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมจะมีอะไรบ้างจะเจ๋งอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ ครับผมก็อย่างที่เคยบอกนะครับผมว่าช่วงนี้ Pinelli เป็นรถที่ดังมากแล้วก็กระแสมาแรงมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่อย่างตัว แซด เก้า ก็ต้องจองกันแบบว่าข้ามปีกันเลยทีเดียว แล้วก็ตัวรองลงมาตัว เจ็ดแปดศูนย์ ที่เป็นตัว ยี่สิบสอง speed นะครับก็ขาย ไม่ถึงสัปดาห์หมดแล้วอะสต็อกที่ผมได้มานะครับผมเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยก็เหลือแต่แค่ตัว Claris นะครับผมที่คนยังไม่ได้ซื้อก็เพราะว่าคนยังไม่รู้จักกันเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมว่า Claris ตัวนี้มันเหมาะสมกับใคร Claris ตัวนี้ถ้าบอกไปว่าเหมาะสมกับใครผมขอแนะนำว่าคนที่ยังอยากจะลองปั่นจักรยานเสือหมอบนะครับได้เฟรมดีได้ของทุกอย่างดี แต่ว่าได้เป็นตัวเริ่มต้นในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ แล้วก็มาดูตัวที่เริ่มต้นตัวที่ถูกสุดของตัว Pinelli นะครับผมก็ชื่อว่ารุ่น R เจ็ดแปดศูนย์ เป็น Claris สิบหก speed นะแปดด้านหลังแล้วก็สองด้านหน้านะครับผมซึ่งตัวเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าตัว body ของมันนะค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับ body ของตัว เจ็ดแปดศูนย์ ที่เป็น ยี่สิบสอง speed เลยนะครับที่ขาย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ตอนแรกผมก็แยกคลิปออกมาเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะต่างกัน แต่ตอนนี้ผมมาดูมันแล้วก็คือเฟรมตัวเดียวกันเลยนะครับผมเหมือนกันทุกอย่างเลยค่อนข้างคุ้มมากๆเลยเพราะว่าตัวเนี้ยราคาประหยัดลงมาตั้งหลายพันแต่ว่าที่ไม่เหมือนกันนะครับผมก็คือตัวชุดเกียร์วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องชุดเกียร์อย่างเดียวเลยเนาะส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวว่าตัวนี้เป็นยังไงเฟรมเป็นอะไรนะครับผมคลิกด้านบนเลยไปดูตัวรุ่นพี่ก็ได้ครับจะได้เทียบกันว่าอะไรเป็นอะไรนะวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวชุดเกียร์ว่าตัวนี้ได้อะไรไปบ้างแล้วก็ข้อแตกต่างเล็กๆน้อยๆคืออะไรแล้วก็มาชั่งจริงว่ามันน้ำหนักต่างกันหรือเปล่านะครับผมโอเคเรามาเริ่มที่สิ่งที่ไม่เหมือนกันเลยนะอย่างแรกนะครับผมตัวนั้นจะได้ยางของ ซี เอส ที ไปเนาะเป็นเจ็ดร้อยคูณยี่สิบสามแต่ว่ายางของตัวเนี้ยจะได้เป็นของ Kenda นะครับผม ก็ยางคนละตัวกันแต่ก็คล้ายๆกันเกรดเดียวกันไม่หนีห่างกันมากเนาะก็ลายก็จะเป็นลายเสือหมอบมีลายรีดน้ำนิดหน่อยนะครับผมก็สามารถใช้ได้เลยตัวนี้เจ็ดร้อยคูณยี่สิบสามก็ค่อนข้างซิ่งเลยนะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมที่แตกต่างกันเยอะๆต่อไปเนี่ยก็คือตัวชุดเกียร์แม้กระทั่งชุดเฟรมยังไม่เห็นบอกเลยนะครับผมว่ามันแตกต่างกันยังไงนะก็สามารถอัพได้กลายเป็นรุ่นพี่ได้ในอนาคตนะครับผมต่อมาเราจะมาดูชุดเกียร์นะครับว่ามันแตกต่างยังไงอันแรกเลยที่แตกต่างกันก็คือตัวจานหน้าจานหน้าจะเป็น Prowheel เหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละรุ่นนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นก่อนหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมขึ้นเทียบให้ดูว่าสองรุ่นมันไม่เหมือนกันยังไงนะต่อมาก็คืออ่ากระโหลกนะครับก็เป็นกระโหลกกลวงเหมือนกันเหมือนเดิมเลยกระโหลกก็ยี่ห้อเดียวกันจานก็เป็น compact ครับห้าสิบ สามสิบสี่แล้วก็ขาจานยาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผม ตัวนี้ก็จะมากับชุดตัว Shimano Claris แล้วรหัส อาร์ สองพัน นะครับผมก็จะเป็นตัวใหม่จะไม่มีสายเกะกะเหมือนรุ่นเก่านะก็เป็น Claris รุ่นใหม่แล้วนะครับผมแล้วก็ Shimano ไว้ใจได้เรื่องความทนทานแล้วก็ความแม่นยำนะถึงแม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นที่ถูกสุดก็ตามนะครับผมแต่การเข้าเกียร์ของมันเนี่ยค่อนข้างเข้าเกียร์ได้แม่นยำเลยนะ เห็นไหมครับ ขึ้นลง ขึ้นได้ง่ายๆเลย ครับด้านหลังเข้าเกียร์ค่อนข้างเร็ว ใช้ได้นะครับผมตัวนี้ เสียงล้อก็ยังเหมือนกัน ด้านหลังคาสเซ็ตเนี่ยครับก็จะเป็นแปด speed ความใหญ่ของมันก็คือ สิบเอ็ด ยี่สิบแปด นะครับผมสำหรับการปั่นทางเรียบแล้วก็ตัวตีนผีก็ได้ของ Claris ไปแต่ข้อดีของตัวนี้ก็คือได้ตีนผีที่ยาวมากเลยลองสังเกตดูไหมครับ ตีนผียาวแบบนี้คุณสามารถอัพได้ง่ายๆเลย สิบเอ็ด สามสิบสอง สิบเอ็ด สามสิบสี่ เอาไว้ขึ้นเขาเที่ยวเขานะแล้วก็ยิ่งเป็นแปด speed แบบนี้นะประหยัดมากเลยคุณสามารถเปลี่ยนเฟืองได้ในราคา ห้าหกร้อย บาทก็สามารถขึ้นเขาได้เลยนะครับผม Claris ตัวนี้ก็สามารถแต่งได้แบบประหยัดตังค์มากเลย ต่อมาด้านโซ่นะครับผมโซ่ก็จะเป็นตัว วาย บี เอ็น นะสำหรับแปด speed โดยเฉพาะนะครับผม ต่อมาคือก้ามเบรกครับก้ามเบรกก็จะเป็นตัวที่ Pinelli เป็น โอ อี เอ็ม ทำเองนะครับผมไม่ได้เขียนยี่ห้ออะไรแต่เป็นสีดำก็เหมาะสมกับรถดีนะครับผม ก็จบกันไปครับสำหรับข้อแตกต่างนะว่ามันแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับผมสำหรับผมแล้วนะว่าใครที่กำลังเริ่มต้นอยู่เนี่ยยังไม่ได้มีจักรยานเสือหมอบสักคันเลยอยากจะลองจักรยานสักคันนะเริ่มต้นกับ Pinelli รุ่นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะครับผมเพราะว่าไอ้ที่เขาโฆษณาไว้ว่ามันคือ super light อลูมิเนียมเนาะแล้วก็ที่เหลือคุณสามารถแต่งได้อัพได้ในอนาคตคุณเก็บตังค์สามารถอัพของในอนาคตได้ง่ายๆนะครับผมอย่างตัวเนี้ยคุณใช้ไปสักพักหนึ่งเริ่มชอบแล้วเริ่ม enjoy กับเสือหมอบแล้วก็เอาไปแต่ง groupset เอาไปแต่งชุดล้อก็กลายเป็นรุ่นโปรได้เหมือนกันนะครับผมเริ่มต้นจากตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากโอเคครับเราจะมาชั่งน้ำหนักจริงกันนะว่าน้ำหนักตัวนี้มันจะหนักแตกต่างกันไหมนะครับผมแต่ว่าคราวที่แล้วผมชั่งเป็นสี่สิบแปดนะตัวนี้เป็นห้าสิบนะครับผมมันจะใหญ่กว่านิดนึงนะ สิบจุดหกหนึ่ง ครับ ก็ตามนั้นครับ ไซส์มันใหญ่กว่านิดนึง แล้วก็ groupset มันไม่เบาเท่า หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ มันก็เลยขึ้นออกมานิดเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นรถเริ่มต้นที่เบาที่สุดที่คุณจะได้แล้วกันที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ โอเคครับ ก็ลากันไปก่อนครับ ฝากตัว Pinelli ตัว r เจ็ดแปดศูนย์ สิบหก Speed ไว้อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมของดีราคาประหยัดประหยัดมากๆเลย รีบจับจองกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะมีไซส์ให้ดูนะว่าใช้ไซส์อะไรนะครับ ลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็เชิญกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจาก Palm Bicycle แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ